กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมาก หอม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดสตอกุ้งนะคะ ผัดเผ็ดสตอกุ้งค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ผัดพริกแกงใต้นะคะ กุ้งแกะแล้วทำความสะอาดแล้วสตอ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายแดงค่ะ นะคะ ก็ผัด พริกแกง ให้หอม เมนูนี้นะคือจะทำง่ายๆมากเลย พัด ใช้พริกแกงใต้นะคะ มันจะหอมมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งนะคะ ไปผัด หลังจากนั้นเราก็จะใส่สตอเลยนะคะ จะใส่ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใบมะกรูด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ